การออกแบบห้องครัวที่ดีมีองค์ประกอบหลักในการจัดสรรพื้นที่ 3 อย่างคือ พื้นที่ในการจัดเตรียม พื้นที่ปรุงอาหาร และพื้นที่ส่วนล้างทำความสะอาด โลกไม่เคยหยุดนิ่ง เช่นเดียวกับ Hooth ซึ่งไม่เคยหยุดพัฒนา ผลิตภัณฑ์ของ Hooth จึงตอบโจทย์การใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน พร้อมทั้งสามารถตอบสนองไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ของผู้ที่รักการทำอาหาร และรักงานครัวได้เป็นอย่างดี การเลือกใช้หินสังเคราะห์เป็น top ของ island เหมาะสำหรับการใช้เตรียมอาหารได้ดี เพราะไม่มีปัญหาเศษอาหารติดค้างภายในชั้นหิน และทำความสะอาดง่าย ถูกสุขอนามัย การออกแบบพื้นที่การใช้งาน และการเลือกใช้วัสดุในการตกแต่งชุดครัวให้ดูสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จึงเป็นสิ่งที่ Hooth ให้ความสำคัญมาโดยตลอด ในส่วนของพื้นที่สำหรับจัดเก็บอุปกรณ์และเครื่องปรุง Hooth ออกแบบและผลิตแบบ Built-in เป็นตู้ cabinet สเตนทรงสูง เพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ติดตั้งชิดกับผนัง และจัดวางให้มีความต่อเนื่องกับส่วนปรุงอาหาร เพื่อให้ง่ายและสะดวกในการใช้งาน ภายในติดตั้ง accessory เพื่อแบ่งฟังก์ชันช่วยในการจัดเก็บ และแบ่งหมวดหมู่อุปกรณ์ หรือเครื่องปรุงต่างๆ ให้เป็นระเบียบ ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Hooth ซึ่งใช้โพลิเมอร์บอร์ดมาเป็นแกนกลาง ประกบด้วยแผ่นสแตนเลสคุณภาพสูง ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความทนทานแข็งแรง แต่มีน้ำหนักเบา แต่ยังคงความสวยงามทันสมัยของสแตนเลสไว้ได้ นอกจากนี้โพลิเมอร์บอร์ดยังมีคุณสมบัติพิเศษในการกันน้ำ กันความชื้น และป้องกันคราบฝังลึก ช่วยในเรื่องสุขอนามัยที่ดีอีกด้วย ที่สุดแห่งนวัตกรรมสแตนเลสสร้างสรรค์เพื่อตอบโจทย์การใช้งานอย่างแท้จริง Hooth Stainless Steel Home Creation